สาวจำปีคนนี้นี่ไง รับรองจะไม่เสียใจ โทรนัดมาได้ ส่งไลน์ทักมา เป็นห่วงหลายๆ เว้าจากใจบ่ได้เสแสร้ง ค่าดองไม่แพง อยากแต่งอย่ารอเวลา น้ำชีเอื่อยไหล แต่หัวใจไม่เปลี่ยนไปมา ขออ้ายเพียงคำสัญญา จะซับน้ำตา ดูแลแผลใจ ลืมสาวันเก่า เรื่องราวเศร้าโค้งฝั่งซ้าย กลับมาฝั่งไทย มาดูแลใจคนที่ห่วงหา ถือเป็นบุพเพ บุญปางก่อนเคยร่วมกันมา จวบสิ้นชีวา จะรักภักดี คนนี้คนเดียว แล้วแต่เจ้าของบ้านจะให้ครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่แวะอยู่ให้กำลังใจนะจ๊ะ เดี๋ยวฝากผลงานเพลงนี้ของติ๋มด้วยนะจ๊ะ ทั้งสามเพลงเลยเนาะ เพลงที่ร้องมานะ ต่อเนื่องกันนั้นก็ฝากด้วย แล้วก็ฝากไปฟังต้นฉบับได้ที่ช่องต่างๆ เนาะ เป็นห่วงหลายๆ เว้าจากใจบ่ได้เสแสร้ง ค่าดองไม่แพง อยากแต่งอย่ารอเวลา น้ำชีเอื่อยไหล แต่หัวใจไม่เปลี่ยนไปมา ขออ้ายเพียงคำสัญญา จะซับน้ำตา ดูแลแผลใจ ลืมสาวันเก่า เรื่องราวเศร้าโค้งฝั่งซ้าย กลับมาฝั่งไทย มาดูแลใจคนที่ห่วงหา ถือเป็นบุพเพ บุญปางก่อนเคยร่วมกันมา จวบสิ้นชีวา จะรักภักดี คนนี้คนเดียว จบไปทั้ง 3 เพลงนะคะ ฮักสลายจำปาสัก ต้นฉบับโดยสาวสารเฮคิงโดรนบ้าน เสน่ห์สาวจำปาสักโดยพี่มิตรชาแนล จากจำปีโดยติ๋มชาญ Tim 99 Channel หรือติ๋มจัญญาพร ฝากผลงานเพลงเนื้อร้องทำนองในจานซอเคนคำ เรียบเรียงดนตรีโดยโคกอีโดยสตูดิโอนะคะ ฝากด้วย จบไปแล้วเนาะ มาฟังเพลงนี้บ้างดีกว่า นอกนิดนึง ตั๋วแฟนว่าจั่งใด ติ๋มจะลองใส่ดนตรีนี้ดูนะคะ มา ผู้ใดอยากฟังแหน่ ตั๋วแฟนว่าจั่งใด ลองเบิ่งนะพี่น้องเด้อ ขอดอกกุหลาบนะ 90 ล้านดวงใจนะคะ ท่านไหนเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดเลิฟกดไลค์ติ๋มด้วยนะจ๊ะ ภาพเป็นไงบ้าง ตาลายนิดนึงนะคะ ก็ยังไงก็ฟังดนตรีแล้วเนาะ ถ้าเกิดว่าภาพตาลายก็ขออภัยทุกท่านด้วยนะคะ ขอบคุณ 90 ล้านดวงใจที่จอดไว้ให้ด้านบนด้วยนะจ๊ะ ลงบนเนาะ ยังไงเข้ามาแล้วฝากกดเลิฟกดไลค์ติ๋มด้วยนะคะ เดี๋ยวเราอย่าลืมอย่าพลาดนะ เย็นนี้ประมาณบ่าย 3 โมงนะ จะเปิดเวทีให้ซ้อมเพลง ให้ผู้ประกวดเข้ามาซ้อมเพลงบนเวที แล้วท่านไหนอยากจะขึ้นร่วมแจมร้องสนุกก็เชิญบนเวทีได้นะคะ อ้ายมานั่งเฝ้า จนใจเหงาๆ แอบฮัก คบไปคักๆ น้องจึงฮู้จักความจริง ลอยมาจีบฟรี ทั้งที่มีแฟนแนบแอบอิง เอาความเนียนความนิ่ง มากลิ้งมากหลอกหลอกกัน ซื้อของมาให้ ข้อความหวานๆ ส่งมา เลิกงานแวะมา ได้หยังก็มาแบ่งปัน เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวใหม่ เดี๋ยวขอย้อนไป ติ๋มจะทำอันนี้ ไฮไลท์ โอเค